รักมันคืออะไร รักมันเป็นยังไง มันใช่อาการอุ้งอุ้งหรือเปล่า คิดถึงมันคืออะไร คิดถึงมันเป็นยังไง อาการมันจะมางึกใช่ไหม
อทินนาทานา
ไม่อยากพูดเลยคำว่ารั
กาเมสุมิจฉาจาราเวรม
ก ไม่อยากพูดมันคนนับล้านคนบนโล
สีเลนะโภคสัมป
ก ไม่อยากพูดว่าคิดถึงเขาเป็นมังงึกมังงึกคำว่ารักใช้คำว่าอุ้งกันแล้วกัน โอเคไหม เธอเข้ามาอ้อนทำเหมือนว่าอุ้งเธอเข้ามาตกหัวใจ มาตกให้ฉันอุ้งฉันมางึกทั้งหัวใจ ไม่รู้ตัวมาก่อนจนเธอมายิ้มใส่ เธอทำให้ฉันมางึกอยู่อย่างนั้นจะไม่ให้อุ้งเธอได้ไง
ข้อดีของการพับแบบนี้คือ 1. หล่นไม่ตก
รักมันคืออะไร รักมันเป็นยังไงหน้าเหมือนภาชนะหรือเปล่า
เกี่ยวกับการ ประหยัดพื้นที่ครับ
คิดถึงมันคืออะไร คิดถึงมันเป็นยังไง คือหลับตาก็เห็นหน้าเธอใช่ไหม ไม่อยากพูดเลยคำว่ารัก ไม่อยากพูดมันคนนับล้านคนบนโลก ไม่อยากพูดว่าคิดถึงเขาเป็นมังงึกมังงึกคำว่ารักใช้คำว่าอุ้งกันแล้วกัน โอเคไหม เธอเข้ามาอ้อนทำเหมือนว่าอุ้งเธอเข้ามาตกหัวใจ มาตกให้ฉันอุ้งฉันมางึกทั้งหัวใจ ไม่รู้ตัวมาก่อนจนเธอมายิ้มใส่ เธอทำให้ฉันมางึกอยู่อย่างนั้นจะไม่ให้อุ้งเธอได้ไง เธอเข้ามาอ้อนทำเหมือนว่าอุ้งเธอเข้ามาตกหัวใจ เธอตกให้ฉันอุ้งฉันมางึกทั้งหัวใจ ไม่รู้ตัวมาก่อนจนเธอมายิ้มใส่ เธอทำให้ฉันมางึกอยู่อย่างนั้น เธอเข้ามาอ้อนทำเหมือนว่าอุ้งเธอเข้ามาตกหัวใจ มาตกให้ฉันอุ้งฉันมางึกทั้งหัวใจ ไม่รู้ตัวมาก่อนจนเธอมายิ้มใส่ เธอทำให้ฉันมางึกอยู่อย่างนั้นจะไม่ให้อุ้งเธอได้ไง ประโยคสุดท้ายของเพลงที่ฉันจะบอกว่าฉันอุ้งเธอ
ถวายสังฆทาน
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ
เราจะได้ ยอมรับ
ถึงผมจะทำผิด แต่ครูก็ยังดูแลผม ผมขอบคุณครูมากครับ
และขอบคุณครูมากๆที่ให้ความรู้หนู ทำให้หนู ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะ
แม้จะเพิ่งมาแต่มันสัมผัสได้ ว่าคุณครูทุ่มเท คุณครูเอาใจใส่ คุณครูใส่รายละเอียด ทุกๆอย่างทุกๆตั้งแต่เริ่มเข้าโรงเรียนจนส่งเขากลับเห็นอันนี้ค่ะ ก็ขอเป็นตัวแทนของน้องๆที่ขอบคุณคุณครูอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ ขอบคุณท่านผอ.ด้วย
คุณครู จากโรงเรียนจุฬาภรณ์พิชยาคาร โรงเรียนวัดหน้าเขาทุกๆคนการอย่างนี้มานานแล้ว นะคะ ในส่วนของโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนะคะ หรือว่า ความดีสากล เป็นความดีพื้นฐานที่นักเรียนทุกคนจะต้องมี เพื่อที่นักเรียนโตขึ้นจะได้เป็นพลเมืองที่ดี เป็นคนดีของสังคม แล้วสังคมก็จะอยู่อย่างมีความสุข ประเทศชาติก็เจริญก้าวหน้า นะคะ และในโอกาสนี้นะคะผอ.ก็ต้องขอขอบคุณ
ยังไม่จบหรอกนะ พี่อยากจะบอกว่า ขอให้น้องๆทุกๆคน เติบโตขึ้น เป็นเด็กเก่งและดีในสังคม มีศีลธรรมในชีวิต แล้วพบกันใหม่นะ ขออนุโมทนาบุญ และขอขอบคุณ คณะคุณครูมาณโอกาสนี้ สาธุ สาธุ สาธุ